และส่งท้ายตีฆ้องร้องข่าววันนี้กับเรื่องของการเตรียมลงพื้นที่ในวันที่ ห้า พฤศจิกายนนี้ของรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนางสาวศุภมาสอิสระภักดีซึ่งเรียกได้ว่าเป็นความห่วงใยจากรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านนี้แหละครับซึ่งท่านก็เตรียมลงพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างในวันพุธที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์โดยได้เชิญผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เขตตรวจราชการที่ สิบแปด ซึ่งก็ประกอบไปด้วยจังหวัดกำแพงเพชรนครสวรรค์พิจิตรและอุทัยธานีครับเพื่อที่จะเร่งรัดและติดตามผลการปฏิบัติราชการที่ผ่านมาและได้มอบนโยบายในการกำกับและติดตามการปฏิบัติราชการในภูมิภาคพร้อมทั้งรับฟังปัญหาและหารือแนวทางในการบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนและพัฒนาพื้นที่ในมิติต่างๆตามความต้องการของประชาชนกันด้วยครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการช่วยเหลือเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาอุทกภัยในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างตลอดจนผลักดันมาตรการเร่งด่วนและครับที่จะเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตช่วยเพิ่มรายได้และลดรายจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนที่รักของผมทั้งทางตรงและทางอ้อมครับนอกจากนี้แล้วนางสาวศุภมาสอิสระภักดีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้กล่าวอีกว่ารัฐบาลตระหนักถึงปัญหาอุทกภัยแล้วครับที่ได้ส่งผลกระทบกับประชาชนอย่างยิ่งทั้งในเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนอกจากนั้นแล้วยังให้ความสำคัญถึงปัญหาค่าครองชีพและความจำเป็นพื้นฐานทั้งในเรื่องน้ำอุปโภคบริโภคและการสาธารณสุขกันด้วยครับจึงได้มีการเน้นย้ำกันว่าภารกิจนี้เป็นภารกิจเร่งด่วนที่ต้องได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่องทั้งนี้ทั้งนั้นรัฐบาลก็มีความมุ่งมั่นและครับที่จะแก้ไขปัญหาและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในทุกพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่ที่ประสบภัยซ้ำซากจำเจซึ่งจะต้องได้รับการดูแลและแก้ไขอย่างต่อเนื่องในการบริหารจัดการหลังน้ำลดจึงเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งแหละครับโดยจะเน้นการฟื้นฟูอย่างมีประสิทธิภาพอย่างเป็นระบบและหลากหลายมิติกันด้วยทั้งโครงสร้างพื้นฐานการฟื้นฟูอาชีพและการสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจในระดับชุมชนก็เพื่อให้ประชาชนที่รักทั้งหลายของผมสามารถกลับมาดำเนินชีวิตได้ตามปกติในเร็ววันแล้วก็มีความพร้อมรับมือกับภัยพิบัติในอนาคตได้อย่างยั่งยืนนั่นเองครับ